สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม The Baby วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox Map Arsenal นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาเริ่มเล่นกันเลย
Do not take the L.
แต่แล้วผมก็จะ
Win this.
เปิดทิชชู่มาเหอะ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 เอ้ย fucking shit bro มา ผมบอกแค่นั้นแหละ เอาจริงแล้วแหละผมเอาจริงแล้วแหละ เฮ้ยด้านหลังโอ้ แม่งด้านหลังแล้วเข้าผมอ่ะแม่งเอ้ย กล้วยกล้วย เออคันตา เอามาเอามาเอามา เฮ้ยอะไรเข้าตา เหี้ย วะ เด็กลงเลย แม่
All right, that was not your fault.
เรียบ อะ
That was not your fault.
มาเหอะเมื่อกี้มาพลาด ไอ้ปืนนั่นไง แตก ปืนปืนปืนอะไรวะ ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ ไป อุ้ย ใจเจ็ดแม่ เฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนเพื่อนมัน ดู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 โดนน้ำ อ้าว
Yeah, that's what I like to see. That's what I like to see.
อ้าวโพดิ ลงไปแบบนี้จ้า เอาแกตามแกตาม โอ้ยก็ได้วะ หัวล้าล้า พูดจริงด้วย ปืนอะไรอ่ะ EK หรอไม่ใช่อ่ะ ไม่น่าลงมาว่าแล้วไม่ลงน่าจะไปด้านหลังมันนะไอ้เจ็ดไปเอา กดพีด โอ้ยเฮ้ย We ain't fucking girl. Yo, bro. Yeah.
Yeah.
เลือกตาท้ายแล้วกันตาหน้าตาท้ายนะครับผม ไม่เล่นแล้วคลิปแรกแชร์นะ ไม่มีอะไรมากหรอก เอาแล้วมีอะไรซื้อไหม ไม่ค่อยมีนะ งั้นเริ่มเลย เฮ้ยมีสีเขียว
Be sure to win this. Failure's not an Option, all right?
มาเหอะ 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 อู้ อู้
That guy was stupid enough to let himself get backstabbed!
อ่ะ เออจะร้องเฮียอะไรวะ ปุ้ยมา มา มา อุ้ยบิน อุ้ย ไม่เป็นไร อันดับสองไม่หัวร้อน อันดับสองไม่หัวร้อนหรอก คืออะไรอะ ปืนเลยวะ โคตรรวยเชดบาร์ อุ้ย ตัวเก็บได้ตัวหนึ่ง
See, that's what I like to see.
ข้างหน้าเราตัวหนึ่ง เหลือหลังมา เอาไปเอาไปไปไป อะไรได้เรา มา โอ้เกือบไม่รอดไม่รอด อ่ะ วิ่งมาไวอย่างวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา มาแตก โอ้ยไม่จะหลบเชี่ยอะไรวะ กระสุนกูหมด โอ้ มันไม่เห็นโง่ จ้า ไปเลย
The wind got in your way. I saw that. The wind.
ไปเลยตายดิ
The wind got you.
เบื่อ ตายดิ เพราะว่านี่ไงกลัวแล้ว มามามา เจ้า ไอ้ ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ซีเรียสหรอก ไปก่อน คนโรคจิตอ่ะ มา มาอุ้ยโอ้
Yeah, that's what I like to see.
สองตัวไม่ทันได้เห็น
That's what I like to see.
เอามามามาเราจะไม่หัวเราะนะ ดีไปเลยจ้าดีเลยจ้า ดีเลยจ้าโอ้ ไม่ตายได้ไงวะ โอ้ปืนนี้บ่อยโพด เอ๊
Oh, this game is broken! This game is broken!
ะตาย
Oh, that was juicy right there.
มามามา เฮ้ยไม่โดน เออดีดี ชอบ เอาทำไมไม่ตาย
Okay, that was a game's fault, all right?
Fuck shit bro.
That was not you!
โอเคแล้วคลิปนี้ก็ จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง The Baby วันนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะกดติดตามเยอะๆเลยกระดิ่งดิ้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 งก็มาด้วยนะ คลิปนี้ก็ ไปเลยจ้ายาฮู